นับ
โอ้โรงเรียนนมสิงก็ไปส่งเด็กเขากลับมาแล้วโรงเรียน
เขามาอะไรเขากลับอะไรเขาเพิ่งมารับเด็ก
เอาเหรอ
เออ
มันไม่จับเวลา
มันจับเวลาไม่ได้แม่
เฮ้ย สิบครั้ง
สิบ
ไหน ไหนลองลองเข้าลองทดสอบดูดิ
หนึ่งสองสาม
เราลองแบบ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ข้อที่สองกระโดดตบ หนึ่งสี่ครั้งสี่ครั้งหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอหลัง หนึ่ง สองโอเค
โอเค
เอามาทางนู้น มาหนึ่งสอง
ข้างไหนข้างไหนไปก่อน
เอาข้างขวาก่อนก็ได้ไม่ใช่เรากันเลยโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองไม่แม่สลับข้างดิ หนึ่ง สองอย่างนี้โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องเข่าชนก็ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้สี่สควอตสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีคนมาเราจะตึกไหมแปด เก้า สิบ
ทำเร็วเลย กูเหนื่อยแล้วไปเล็ก หนึ่ง สอง สาม
สิบรอบ
สี่เออหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปท่า arm circle
หนึ่ง สองโอเค
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า สิบเชดเอาว่ะ ยื่นขาเดียวต่อไป หนึ่งจับไว้ก็ได้หรือว่าสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไป เหยียดลำตัวด้านข้าง เหยียดลำตัวด้านข้าง
นี่เหรอ
อย่างนี้ก็ได้ทำทำไปก่อนจะไปหาลูกเอ้ย
หนึ่ง
สอง
มีปะ
สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ ต่อไปหนึ่งสอง
เดี๋ยวก่อนจะไม่ได้ทำเลย
อ๋อเหรอ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวู้ฮู้
ครบสี่ห้าแล้วเหรอมึงจะไม่ไปถ่ายที่อื่นเลยใช่ไหม
ครบแล้ว โอ้ โย โย
เขาแบบคิดว่าเราโดนทำโทษไหม
ปากไม่อย่างแดงอ่ะหนูเหนื่อยค่ะ
ดูแล ร่างกายมวลร่างกาย